สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน ปลาหมึกน้อยปอมปอมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ปลาหมึกน้อยปอมปอมของเรานะคะ วันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ เราก็ตกแต่งหนวดของเขาเป็นปอมปอม เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ก็คือ ริบบิ้นเป็นสีพาสเทลนะคะ เบอร์ 2 จำนวน 4 เส้น ความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ แล้วเราก็ยังมีอุปกรณ์ตกแต่งก็คือ หลอดนมนะคะ แล้วก็ปอมปอมค่ะ และก็ตากลิ้ง เดี๋ยวเรามาเริ่มพับปลาหมึกน้อยปอมปอมกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ มาวางเรียงกันในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพับ ทบครึ่งเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็พับ ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำฐาน4กันค่ะ หยิบริบบิ้นออกมา2เส้น เราก็จะใช้ริบบิ้นเส้นที่2นะคะ ขวามือ คล้องเส้นแรกซ้ายมือค่ะ เส้นที่3นะคะ จะนำมาคล้องข้างล่างของเส้นที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่4เราจะนำมาลอดช่องของเส้นแรกหรือเส้นที่1นะคะ พอลอดไปแล้ว เราก็จะกางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้น เราก็ดึงให้กระชับ จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐาน8ค่ะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้น วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนแบบนี้นะคะ เส้นขวามือ ก็จะวางพาดเฉียงไปทางซ้ายมือบนค่ะ เส้นข้างบน จะวางพาดเฉียงลงมา ซ้ายมือล่างแบบนี้ และก็ เส้นซ้ายมือค่ะ จะนำมาลอดช่อง ตรงนี้นะคะ เราก็จะ ลอดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้น แล้วก็หยิบริบบิ้นทางขวามือค่ะ เส้นที่2 เอามาวางทับเส้นที่1ของเรา เส้นที่3นะคะ มาทับเส้นที่2ค่ะ และเส้นที่4ทับเส้นที่3 เราจะทำแบบส้มเลยค่ะ ต่อจากนั้นเราจะหยิบเส้นนี้นะคะ คือเส้นในสุดวางลงไป แล้วหยิบเส้นข้างล่างที่เป็นฐานนะคะ ขึ้นมาวางไว้ข้างบนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เอาข้างบนลงไปแล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นมาเราจะทำอย่างนี้วนไปค่ะจนกว่าจะเหลือ ริบบิ้นเส้นสุดท้ายคือเส้นนี้ค่ะ พอหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะไม่มีเส้นข้างล่างหยิบแล้วข้างบนก็จะมี4เส้นจากนั้นให้ปล่อยลงมาค่ะจะเหลือ3เส้นแบบนี้จากนั้นเดี๋ยวเราหันมาด้านนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นลักษณะห่วงๆค่ะ เราจะใช้3ห่วงนะคะ จะเริ่มต้นจากเส้นในสุดคือเส้นแรก ลอดไปที่ห่วงแรกค่ะ เส้นที่2ตามมาเข้าห่วงแรกเหมือนเดิมค่ะแล้วไปออกในห่วงที่2เส้นที่3เหมือนเดิมค่ะเข้าห่วงแรกและไปออกในห่วงที่3จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ และให้ดูนะคะว่าริบบิ้นที่พลิกนะคะก็ให้พลิกกลับให้ถูกทางก็จะได้ในรูปของ ทรงกลมหรือลูกส้มค่ะ พอได้ทรงกลมสวยเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะพลิกมาฝั่งนี้ค่ะพอพลิกมาเราก็จะดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของเราก็จะทำการวางพาดริบบิ้นกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นเอาเส้นนี้นะคะแล้วนับไปทางซ้ายมือค่ะ1 2 3ทำการพาดริบบิ้นแล้วเก็บปลายไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะทำไปทางซ้ายมือหยิบขึ้นมา1เส้นแล้วก็ข้าม3เส้นนะคะ เราจะทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นค่ะ ตอนนี้เราก็จะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำเอาริบบิ้นนะคะเส้นแรกมาสอดเข้ากับช่องนี้ซึ่งเป็นช่องถัดไปจากที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายค่ะ เราจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ ในการลอดช่องค่ะ เส้นที่2ตามมานะคะเข้าช่องแรกค่ะช่องเมื่อกี้นี้แล้วก็ไปออกในช่องที่2ค่ะ เส้นที่3เข้าช่องแรกค่ะแล้วก็เบี่ยงไปออกในช่องที่3แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องไม่ไปซ้อนกัน แล้วก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ เราก็สามารถนำเหรียญค่ะมาใส่เข้าไปในช่องนี้แล้วบิดเหรียญลงไป จากนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นนะคะ ให้ดึงให้กระชับหนึ่งรอบ พอกระชับเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ริบบิ้นค่ะ สอดเข้าไปตามแนวของเขาแล้วเขาก็จะทะลุในช่องที่3แบบนี้นะคะ ก็จะทำไปทางขวามือค่ะแล้วก็ทำไปให้ครบทั้ง8เส้น พอเราทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับอีก1รอบค่ะ พอสวยกระชับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหันมาด้านนี้เพื่อเก็บริบบิ้นอีก1รอบนะคะ โดยเก็บไปทางแนวของเขาและออกในช่องที่3 เราจะทำไปทางซ้ายมือนะคะ และก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ก็จะได้ตัวของปลาหมึกน้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นขั้นตอนการตกแต่งปลาหมึกน้อยปอมๆของเราให้สวยงาม ตัวปลาหมึกของเรานะคะ เราก็จะแปะเทปกาวสองหน้าไว้รอบเลย แต่เวลาทำจริงๆนะคะ ให้ใช้กาวร้อนค่ะ ไม่อย่างนั้นปอมๆอาจจะหลุดได้ ตอนนี้ให้เราตกแต่ง ลูกตาค่ะ ก็หาตรงที่สวยๆนะคะ แล้วเราก็แปะลูกตา2ลูกตาลงไป พอได้ลูกตาแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำปากของปลาหมึกกันค่ะ โดยใช้ หลอดนมนะคะ เราตัดออกมานิดนึงพอ นี่นะคะ ตัดให้ได้ประมาณนี้ จากนั้นก็แปะลงไปค่ะ ก็จะได้ปากของปลาหมึกน้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะแปะ ปอมๆให้รอบเลย จะใช้ปอมๆอยู่ประมาณ9ลูกนะคะ 9ลูกนี่ก็ยังไม่ค่อยแน่นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะได้แน่นกว่านี้ก็คือ10ลูกค่ะ อันนี้ก็ติดแบบ สวยๆนะคะ เรียงกันไป อย่าลืมค่ะ เวลาติดนะคะ ให้ใช้กาวร้อนค่ะ หรือกาวที่มีความแน่น อันนี้ที่ทำก็คือใช้ปอมปอม9ลูกค่ะ ก็พอดีเลย นี่นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะปลาหมึกน้อยปอมปอมของเรา อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ริบบิ้นแบบไหนก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบสีพาสเทล แต่ที่ใช้สีพาสเทลนี้คือสีเขาน่ารักค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลาหมึกน้อยปอมปอมของเรา